สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนำมาฝากกันสำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย โดยในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพสำหรับฟุตซอลในครั้งนี้ เรามาดูกันนะครับว่า 8 ทีมสุดท้ายในรอบนี้นะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายมีทีมไหนบ้าง เข้ามาเจอกัน โดยจะแข่งกันในวันที่ 3 กุมภาพันธ์หรือวันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูคู่แรกนะครับที่จะแข่งกันก็คือ อิหร่านนะครับจะพบกับอุซเบกิสถานนะครับในเวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนะครับ โดยทีมชาติไทยของเราจะแข่งเป็นคู่ที่ 2 นะครับในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกานะครับเจอกับอิรักนะครับ ต้องบอกว่าเป็นงานไม่ง่ายเลยนะครับที่เจอกับอิรัก แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจะแข่งกับอัฟกานิสถานในเวลา 17 นาฬิกานะครับพรุ่งนี้แล้วก็เจ้าภาพอย่างอินโดนีเซียก็จะเจอกับเวียดนามนะครับ เวียดนามที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาในนัดสุดท้ายของรอบแรก ยังไงก็เราเชียร์เราชมเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลไทยของเรานะครับ ได้เข้าสู่รอบนะครับ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ในวันพรุ่งนี้ให้ได้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ มีช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ ทาง YouTube นะครับ BG Sport นะครับ ยังไงก็รอเชียร์เราชมเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกของเรานะครับ ฟุตซอลโต๊ะเล็กของเราผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ